นิพพานคืออะไรและสัตว์ทั้งหลายจะได้นิพพานทั้งหมดหรือไม่ พระเจ้ามิลินถามว่า นิโรธหรือความดับทุกข์นั้นคือนิพพานหรือ พระนาคเสนตอบว่าถูกแล้ว พระเจ้ามิลินบอกว่า อย่างไรจึงว่านิโรธคือนิพพานล่ะ พระนาคเสนบอกว่า ปุถุชนทั้งหลายย่อมเพลิดเพลินยินดีในอายตนะภายในภายนอก คือยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่ารักน่าพอใจ จึงถูกกระแสตัณหาพัดไป จึงไม่พ้นจากการเกิด แก่ ตาย โศกร่ำไร ไม่สบายกายไม่สบายใจ และคับแค้นใจ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ย่อมไม่เพลิดเพลิน ยินดีในอายตนะภายใน ภายนอก เมื่อไม่เพลิดเพลินยินดี ตัณหาก็ดับไป เมื่อตัณหาดับ อุปทานก็ดับ เมื่ออุปทานดับ ภพก็ดับ เมื่อภพดับ ชาติก็ดับ เมื่อชาติคือการเกิดดับ ความโศก ความร่ำไร ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ และความคับแค้นใจก็ดับ เป็นอันว่า ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อย่างนี้แหละเรียกว่านิโรธคือนิพพาน พระเจ้ามิลินถามว่า แล้วบุคคลทั้งหลายได้นิพพานเหมือนกันหมดหรือไม่ พระนาคเสนตอบว่าไม่ได้นิพพานเหมือนกันหมด พระเจ้ามิลินบอกว่า เพราะอะไรกันหรือ พระนาคเสนบอกว่า ผู้ใดปฏิบัติดี รู้ยิ่งซึ่งธรรมที่ควรรู้ รอบรู้ธรรมที่ควรรอบรู้ ละธรรมที่ควรละ อบรมธรรมที่ควรอบรม กระทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้จึงจะได้นิพพาน บรรลุธรรมแล้วกดติดตาม